สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำกลีบเลี้ยงของกุหลาบนะคะ แต่อันนี้จะเป็นกลีบเลี้ยงที่เราจะปรับแพทเทิร์นนิดนึงนะคะสำหรับกุหลาบที่ใช้เป็นดอกเล็กนะคะ ก็กุหลาบก็จะประมาณนี้นะคะ คือมีอยู่แค่ห้ากลีบ แต่แพทเทิร์นนี่น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเคยลงแพทเทิร์นไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาดูวิธีทำกลีบเลี้ยงกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ ด้วยการทำห่วง แล้วก็จะทำห่วงขึ้นมา ก็ทำห่วงขึ้นมาใหญ่กว่าที่เราทำกลีบดอกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สอง ขึ้นด้วยโซ่สองนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำทีในห่วงนี้ทั้งหมด สิบห้า ครั้ง ก็วิธีนะคะ ก็ใช้สองนิ้วเหมือนเดิม นิ้วนางกับนิ้วกลาง หนีบ เอ่อ เศษไหมด้านล่างไว้ ก็ทำทีไป สิบห้า ครั้งทำจนครบ สิบห้า นะคะ พอครบ สิบห้า นะคะ เราก็จะเชื่อมแถวด้วย C นะคะ ไปตรงโซ่ที่สองนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง ที่เราถักโซ่ไว้ ก็เกี่ยวแล้วก็ C ผ่านนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สองแบบนี้ ส่วนตัวนี้เราก็ดึงให้พอดีกับตัวก้านนะคะ ก็ประ ก็ประมาณนี้นะคะ ให้มันพอดีกับสามารถเอาก้านเสียบลงไปได้นะคะ เสร็จแล้ว ก็ถักทีตรง หลักที่ขึ้นโซ่เลยนะคะ อันนี้คือนับเป็น V นะคะ เหมือนเดิมนะคะ V ก็คือเราทำ ช่องเดียวกันนี้สองครั้งนะคะ ทีนี้หลักถัดไป ก็จะเป็นหนึ่ง ที หลักถัดไปนะคะ
นักสู้ที่ฉลาดมักกินน้ำที่แอ่งน้ำคอยให้เหยื่อ
เป็น V นะคะ คือ T สองครั้งในหลักเดียวกัน
เจ้ามังกรว่าย
หลักถัดไปก็เป็น T
จ้องแอ่งน้ำนี้อยู่ มันได้ฉายา
ถัดไปนะคะ V
เป็นนกกระแจะตก สูงหนึ่งจุดห้าเมตร และเป็นสัตว์กินเนื้อที่ก้าว
อย่างนี้ค่ะ ก็คือทำสลับไปจนจบแถวเลยนะคะ ทำ มาจนจบแถวเลย ค่ะ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ เชื่อมแถว ตรงโซ่ที่สองนะคะ ด้วย C ดึงผ่าน แบบนี้ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สอง ทีนี้ก็ จะทำทีตลอดแถวเลยทั้งหมดสามแถว อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ต่อไปจน ครบ ทั้งแถวเลย ลืมบอกว่าเข็มใช้เข็มทองเบอร์สามนะคะ ส่วน ไหมนี่ ที่ตามตัวอย่างนี้จะเป็นไหมฝ้ายนะคะ หรือใครจะใช้เป็นไหมวีนัสหรือไหม อะไรก็ได้ค่ะ ที่เส้นไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ให้เส้นแบบ ประมาณสองพายอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเส้น อ้วนเกินไปก็มันก็จะไม่สวย เดี๋ยวต้องมาลดมาปรับขนาดแพทเทิร์นอีกนะคะ ก็จะยุ่งยาก หรือใครที่ชำนาญแล้วสามารถปรับลด ขนาดแพทเทิร์นได้ก็ได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ สามารถได้เลย ก็เนี่ยค่ะ ก็ทำไปจน จบแถวเลยนะคะ ทั้งหมดสามแถว เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีค่ะ อ่ะค่ะ พอครบแล้วนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ ก็คือแถวนี้เป็นแถวที่เราเริ่มต้น เสร็จแล้วก็จะเพิ่มขนาดตรงแถวนี้ ส่วน หนึ่ง สอง สาม นี้ก็คือถักทีตลอดทั้งแถวนะคะ ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่สอง อย่าลืมนะคะว่าเราจะจบแถวด้วย C ทุกครั้งนะคะ ทีนี้เราก็จะถักทีไปสี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นด้วยโซ่สองนะคะ ก็พลิกกลับค่ะ ทีนี้เราจะข้ามมาหนึ่ง หนึ่งหลักนะคะ หลักนี้ไม่เอา ข้ามมาหลักนี้ ขึ้นด้วยทีเหมือนเดิมนะคะ ทำไปสามหลัก อย่างนี้ มาถึงตรงนี้พยายามทำให้เกี่ยวให้ได้ทั้งสองเส้นนะคะ สองห่วง แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วก็พลิกกลับค่ะ ทีนี้เราก็จะข้ามมาเหมือนกัน นี้เหมือนกันนะคะ เกี่ยวให้ได้สองห่วง โซ่สองค่ะ พลิกกลับ ทีนี้แถวนี้เราจะเริ่มจากตรงหลักโซ่นี่เลยค่ะ
ในกาลแต่ก็มีที่โล่งกว้างแห่งหนึ่ง
โซ่สองนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับ เหมือนเดิมลงที่โซ่หลัก
อาจจะเป็นที่ยากที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็เป็นไปได้ แต่มันสร้างข้อจำกัดให้แก่นักล่า
แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็พลิกโซ่สองแล้วก็พลิกกลับ ทีนี้เราจะข้ามจากหลักนี้ขึ้นมาหลักนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองสุดท้ายพลิกกลับ แล้วก็ลงตรงหลักสุดท้ายนี้นะคะ ทีนี้จากที่เราทำ T เราจะทำ F นะคะ เพื่อที่จะต้องการให้มันแหลม ก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สอง เสร็จแล้วก็ตัดไหมได้เลย
ไว้ห้าอย่าง
แบบนี้นะคะ ส่วนไหมตรงนี้ก็ตัดให้เหลือนิดหน่อย สำหรับที่เราจะใช้เทียนลนนะคะ หรือใครที่ไม่ต้องการให้ใช้เทียนลน เทียนลนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่เราเคยทำ คลิปใช้เทียน หยุด ไหมไม่ให้มันล่นนะคะ ก็จะประมาณนี้ แบบนี้นะคะ
เคยมีเหยื่อเป็นตัวเลือกหลายคน
พอได้แบบนี้แล้ว
คือปลากอโกเดีย
ถัดไปเราก็
และม้าป่าเป็นตัวเลือก
จะขึ้นตรงนี้นะคะ ขึ้นด้วยโซ่สอง เสร็จแล้ว อ๋อ ไม่ใช่นะคะ เราจะขึ้นตรงหลักนี้เลยนะคะ หลักที่เราขึ้นตรง เอ่อ ซีกนี้นะคะ
สู้เพื่อตัวเองและครอบครัวจากเหยื่อขนาดเล็ก
ก็ ขึ้นด้วยโซ่สอง
การหา
ทำเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่ง
ไกลกว่า
ก็คือ ถักทีไปสี่หลัก หนึ่ง สอง
แต่การไล่จับเหยื่อนั้นก็เป็นอีกเรื่อง
สาม และสี่ค่ะ
เมื่อพวกหนูออกมาบนพื้น ความหิวโหยจะค่อยหมดไป
แล้วก็โซ่สอง พลิกกลับ ข้ามไปนะคะ
เมื่อมีเหยื่อที่ไม่ใช่ตัวเลือก ทางเลือกของเธออาจทำให้เธอถูกฆ่าเอาได้ ฝูงเหยื่อ
โซ่สองค่ะ
ที่พื้นที่ด้วยฝูง
พลิกกลับ ก็จะข้ามอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ลงตรงนี้นะคะ อย่าลงตรงโซ่นะคะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะ มันจะ เอ่อ ตรงนี้มันก็จะเห็น เป็นรูโบอย่างเงี้ย ก็จะไม่สวย แล้วก็ลงตรงโซ่นี้แต่เกี่ยวให้ได้สองห่วง แบบนี้ค่ะ โซ่สอง
จึงไม่ได้เป็นนักล่าที่น่ากลัวแก่ข้ายากเป็นอีกต่อไป
พลิกกลับ ทีนี้เราก็ลงตรงหลักโซ่ อันนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนเดิม
ตอนนี้หมาป่าลงกระโดด
โซ่สอง
แต่เธอยังคงหิวโหย
เหมือนเดิมนะคะ ลงโซ่หลัก เอ้ย ตรง
เธอ
หลักโซ่ ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะ เพราะอันนี้ไม่ได้เขียนแพทเทิร์นไว้ โซ่สอง พลิกกลับ
สายตาของเธอสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆอยู่ไกล
ทีนี้หลักนี้ก็ข้ามโซ่ไปข้ามหลักนะคะ ลงตรงนี้เลย แบบนี้นะ แล้วก็สุดท้ายโซ่สอง แล้วก็พลิกกลับ ทีนี้ก็ลงตรง
แรกไม่มองระฆัง
นี้ แล้วก็เปลี่ยนจาก T มาเป็น F กดทีละสองแบบนี้ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ตัดไหม แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ไปจนครบห้ากลีบ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเหมาะ จะ ก็คือตรงช่วงกลีบเนี่ยมันจะเล็กลง มันก็จะเหมาะกับกุหลาบที่เราทำดอกเล็ก ก็คือแค่ห้ากลีบ ก็สำเร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นะคะ ก็แพทเทิร์นก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวใหญ่มากมากนักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวใหญ่มันช่วงตรงนี้มันจะอ้วน ก็คือจะบานแล้วค่อยหุบเข้า แต่ตัวนี้ก็จะเล็กลง แล้วก็จะดูเรียวมากกว่า ก็ไปลองหัดทำดูนะคะ ไม่ยากเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ